Grace Apinpitcha
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เก
โอ้
น
ย
โอ้ยเหนื่อย
โอ้ย
โอ้
นี่เกณฑ์อย่างงอแงได้ไหมป๊าป๊ามาม่าก็เหนื่อยหมดแรงแล้วเนี่ย
ย โอ้ยแย่แล้วอ่ะสวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
แม่แอน
น้องเกดค่ะ
น้องกาย
เบบี้เกนยกมือขึ้น เบบี้เกน อ่ะวันนี้นะคะคลิปวันนี้นะคะตอนนี้พ่ออินกับแม่แอนนะเหนื่อยเหนื่อยค่ะเพราะว่าเจ้าเด็กคนนี้ค่ะโอ้โห
สะบักสะบอมมากค่ะ เอาแรงของเราไปหมดเลยเนาะ
วันนี้ขอตัวช่วยหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ได้ค่ะ
สรุปจะได้หรือจะไม่ได้
ก็
ขอตัวช่วยหน่อยสิขอพักหน่อยนะป๊ามาขอพักหน่อยได้ไหมน้องเกดน้องกายช่วยเลี้ยงเบบี้เกนได้ไหม
ได้
นะ
ได้
เดี๋ยวดูความแสบนะความแสบนะนี่
วันนี้เราจะอยู่ด้วยกัน3 คนเอาไหม
ฮะอยู่ด้วยกัน
เอาทำทุกอย่างนะอาบน้ำป้อนข้าว
ไม่เอา
รับมอบ
ล้างก้น
รับมอบ
เกณฑ์รีบอื้อเลยรีบอื้อ
ไม่
รับมอบไป
อย่าเพิ่งรีบ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปแล้วนะ
อ้าว ไปเลยเห
ไป
ไปละไป
รอ
พักผ่อน
ออกไปลุกไปออกมานอนละ
อ้าว
ไปเราไปด้วย
งั้นกิจกรรมแรกนะคะคือตอนเนี้ยเกณฑ์เขาวิ่งรอบบ้านจนเบื่อแล้วมั้งเราก็จะมาอ่านนิทานให้น้องเกณฑ์มาเรื่องนิทานเร็วหยิบมาอยากฟังอันไหนเอาอันไหนเอาอันไหนหยิบเลย เอาอันนี้เลยเหรอเอามา
ใครร้องนะ
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เสียงร้องของใครนะมาดูเกณฑ์
ของเกณไง
นี่หนังต้นไม้มืดตึ๊ดตื่อเลยขณะที่หนูจี๊ดวิ่งกลับบ้านท่ามกลางความมืดในป่าเขาได้ยินเสียงร้องโหยหวนชวนขนลุกอ้าวอู้อ้าอ้าอู้อู้เสียงตัวอะไรอ่ะฉันนึกว่าเป็นเสียงของเธอไม่นะไม่ใช่เสียงของฉันสักหน่อยนกฮูกแวดใส่ แวด
เกิด
โกโอเค
แวดปะ
พี่ทำอะไรอยู่อะพี่
เล่นเกมนั่งเล่นเกมนานๆได้นั่งเล่นเกมดีโอ้โห ได้พักผ่อนบ้างปกตินะเกณฑ์เอาซะน่วมทุกวัน
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
เล่นด้วยอะไรกายไปเลี้ยงน้อง
อ้าว เครื่องกอดไหนกอดทำไง
กอดกันโอ
กอ ดกัน
้ย
ฉันน่ะกอดเก่งมากเลยนะฉันกอดได้ดีสุดๆเลยล่ะไม่มีใครต้านทาน
ต้านทานกอดอันเหลือเชื่อ
กอดอัน เหลือเชื่อของฉันได้
โอ้ยเด็กบ้านนี้ภาษาไทย
ฉันคือ
โอ้โหสนุกมากเลยอากาศ
เครื่องกอดไหนกอดทำไง
กอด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 กันกอดกอด ไม่กอดเจนนี่เล่นด้วยกอดกัน
ก
กอด
กอด
กอดเลยกอดกันกอดหนังสือโอ้ยร้องไห้ฮือเลยกอดไม่ได้แล้ว ร้องไห้ ดูมาอ่านจบแล้วเราก็มากอดกัน เรามากอดกันนะเกนนะกอดกัน
อย่างต่อไปทำอะไร
อย่างต่อไปเกนอยากทำอะไร
ห้องเกณฑ์ไหม
เราไปเล่นห้องเกนกันไหม
กิน แปลว่าไป
เล่นอะไรเนี่ยไป
<laughs> พูดแบบนี้แปลว่าไป
เดี๋ยว เราพาน้องขึ้นไปเล่นข้างบนกันดีกว่าค่ะไปสไลเดอร์ไปพี่เกนไปเปิดประตูวิ่งไปบึ้นไปเลย บึ้น
จะปั่น
ไหนบึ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 นเกนขี่จักรยานแล้วนี่ถึงตรงนี้เราขึ้นไปสไลเดอร์ให้ทุกคนดูหน่อยไปขึ้นไป
แล้วก่อนขี่จักรยานสี่ล้อได้ไง
สไลเดอร์ ขึ้น เออเจ
เจนบอกว่าเย่
ไป โอ้ทำไมลงแค่นั้นล่ะอ๋อ บอกทุกคนบ๊ายบาย เกนหายไปในกองแล้วนะ บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายโอ้จ้าเอ๋ เกนเป็นเด็กที่วุ่นวายมาก มาก
ขนาดปลาไม้ยังเอาไม่อยู่อ่ะ
ไหนเกนอยากทำอะไรอีก เกนทำอะไร
อ๋อเจ็บ
เกน
เจนช่วยบอกเจนเลย
ฮัลโหล ฮัลโหลเราคุยกันรู้เรื่องไหม
ไม่มีเสียงตอบรับจาก
เราคุยกันไม่รู้ เลขหมายที่ท่านเรียก
พี่เลี้ยงทั้งสองคนรู้สึกไงบ้างตอนนี้
ไม่รู้สึกอะไร
ยังไม่เท่าไหร่ค่ะเพิ่ง10 นาทีแรก
นี่ภารกิจที่สองใช่ไหม
ไปเล่นต่ออันนี้แค่เล่น ชิวๆค่ะชิวๆมา
ชิวๆเราก็แค่เตะบอลอัดหน้าจะได้
ไหนเกนนอนไหม
อันนี้ใครทำ
จะนอนแล้วนะเกนไม่นอนจะนอน
เจนอันนี้ใครทำ
โอ้
อ้าว <laughs> เปิดล็อกประตู อุ้ย
ใครมันจะสนน่ะ เบบี้เกน เกนฉี่หรือเปล่าถ้าฉี่เปลี่ยนแพมเพิร์สไหมไม่เอาจะไม่กินของเล่น ได้กินจริงๆเหรอ คุยกับเด็กไม่รู้เรื่องนะคะ
นั่น แล้วใครมาจะคุยกับเด็กรู้เรื่อง
ทำอะไรต่อ คำว่ามันคืออะไรมันแปลได้ไหม โอเค
แต่สุดท้ายก็ไม่เอา
อย่างนี้ โอ้ ฮะ เก่งเธออยู่นิ่งๆไม่ได้
มีเด็กโหยหาความสุขแต่เราล็อกประตูไปแล้ว
หรอ เธออยู่นิ่งๆไม่ได้หรอ
มันเลยเปิดไม่ได้
มีเด็กจะงัดหนีออกจากห้องค่ะซึ่งเกณเปิดประตูเองได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เราล็อกไปเรียบร้อยแล้วเกณเราไปเปลี่ยนแพมเพิร์สกันไหมเพราะเกณฉี่
เฮียเปลี่ยนไม่เป็นจะเปลี่ยนคนเดียว
พูดไปเราจะมาลองเปลี่ยนนะคะเพราะเราไม่เคยเปลี่ยนคือตั้งแต่ที่เราเคยเลี้ยงเบบี้เกน1 วันมาแล้วครั้งหนึ่งตั้งแต่ตอนนั้นก็คือไม่ได้ทำเลยมาขึ้นไปค่ะถอดกางเกง
น้องห้ามโป๊ะ
ทิ้ง
ไม่
ไป เปลี่ยนพืช แค่เมื่อกี้จะหยิบฝักบัวยังจะหยิบไม่ถึงเลยค่ะ โอ๊ยให้เกนบอกแล้วเรา
ทำไมหนูต้องมาอยู่
เสื้อจะเปียก
อะไรตรงนี้ด้วย
เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย ได้แค่นี้ โอ้ ถ้าอาบน้ำหนูคงแบบทั้งตัว ไกด์ผ้าเช็ดตัวน้องมา
มาแล้วครับ
แป๊บหนึ่งรอก่อน
Delivery มาส่งเหรอครับ
ไปค่ะ เฮ้ เกณฑ์เป็นผู้ชายแต่ดูลายแพมเพิร์สสิคะ Little Twin Star นะคะเบบี้เบบี้เป็นผู้หญิงได้ไหมอ่ะ ได้อย่างมีน้องสาวอ่ะได้เหรอ
ได้แหละ
อ่ะ ใส่แพมเพิร์สนะคะเกณฑ์มานี่
ถ้าเป็นไปได้ก็อยาก
มา น้ำมันหกใส่เจ้ไก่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 
อะไรเหรอไปนอนอยู่นะอย่ายุ่ง
เอาออกไปมันมีน้ำอยู่ข้างใน
ยอม
แพมเพิร์สเบี้ยวเอ้ยหรือหนูใส่ผิดด้านวะ มันมีเขียนไว้ว่าไหน back โอเค เค เค เค
เหนื่อยตั้งแต่อ่านนิทานแล้วล่ะ
นี่คือเลี้ยงเมื่อกี้ แกหนูจะมาดึงหัวเจ๊อีกไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ได้กดดันแล้วพี่ไอเป็นคนคิดคอนเทนต์
มันติดหัว
ใครก็ไม่อยู่
เกงก็ไม่ใส่ใส่ขามา ใส่ขาเข้ามาขาเข้ามา ใส่กางเกงก่อน กางเกงแก ให้ความร่วมมืออย่างเงี้ยดีเลย
จะเหนื่อยเหรอ
กายเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยอะ
เหนื่อยกับการเลี้ยงน้อง
เหนื่อยกับการเตะบอลน่ะ
ขอบคุณมากกาย
ทำไม ขอบคุณกายทำไม
เยี่ยมบอกไอ้เหี้ยเยี่ยม
ตาม เจนตามเจ้เข้าไป
ไม่ต้องตามไปเลย
ฉี่ตดหรือขี้
ขี้ไหมขอดูตุ่นหน่อยเกณฑ์เธอเพิ่งเปลี่ยนแพมเพิร์สมาไม่ถึง10 นาที
ไม่ถึง10 นาที
จริงด้วย
ขี้อ่ะ
หนูเปลี่ยนแพมเพิร์สแบบขี้ไม่เป็นอะ
ขอตัวช่วยครับ
เกสได้เรียก mentor มาช่วยไหมกายไปเรียก mentor มาดิ
ใครอะ
มาช่วยแล้วตอนนี้
ขี้เหรอบอกมาม่าด้วยว่าขี้ ทำไมบอกเจ้ดิไปบอกเจ้บอกเจ้เกณฑ์ขี้เปลี่ยนเพิร์ดให้เกณฑ์หน่อยไม่มีใครเหลียวแลเกณฑ์เลย ไปบอกเจเจก่อนเจ้เปลี่ยนให้เกณฑ์หน่อยไป ทำไมเจ๊ทำอย่างนั้นล่ะเดินหนีน้องทำไม
ทำไม
บอกเงียนก่อน
เนี่ยกายเปลี่ยนเพิดให้เกณฑ์หน่อยบอกสิ
ไม่
น้องก็พูดน้องก็จับตูดเพิดเพิด
เปลี่ยนแพมเพิร์สใหม่ไปไม่ถึง10 นาทีมา
หันหากล้องบอกขี้หันหากล้อง
เจ
พูดสิพูดสินี่มองกล้องมองกล้องขี้
เจ
ขี้เพิด
โบ
ทำไมต้องมันหน้าที่หมามาล่ะ มาอาหมามาเปลี่ยนให้ก็ได้
เจ๊เปลี่ยนเพิร์สไม่เป็นหนูทำอะไรไม่เป็นเลย
ไป สุดท้ายก็ต้องหน้าที่หมามาใช่ไหมอะยอมให้อย่างหนึ่งเพราะว่าน้องเกดทำไม่เป็น
เหมือนเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นไปถึง10 นาทีที่แล้วนี่
แก้ตาเด็กแก้ตาเด็ก
ใส่กางเกงก่อน
เงี้ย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 
ก็มาดิก็มาดิ
โอ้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 
อู้อู้อู้ ก็มาดิก็มาดิอู้
โอ้โอ้
แงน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 มามาไปนะไม่มีเลย
มามามา มา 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 มา
ไปหม่ำไหมลงไปข้างล่าง
พาน้องลงไปมามา
ไปโอ้ย หนักพอจะทำอะไร ต่อไปเกณฑ์จะทำอะไรบอกกล้องหม่ำไหม มอง มาชิวๆนะคะ กินเองเลยหิว ร้อนไหม หนูทำหน้าอร่อยไหมเยี่ยมไหมหม่ำไหม เจ๊หม่ำให้ แย่งของน้องอยู่มาหม่ำหม่ำหม่ำเพิ่ม หม่ำอร่อยไหมเยี่ยมเยี่ยมให้กล้องเลยอร่อยเยี่ยม เกณฑ์หนูจะขยำข้าวทิ้งทำ คนหัวกับน้องค่ะ อิ่มป๊าป๊าบอกให้พาน้องออกไปเที่ยวเพราะฉะนั้นเราก็จะจัดให้ตาม คำขอป๊าป๊าแต่ว่าหนูกำลังงงอยู่ว่ามันสูงไปหรือเปล่า
หนัก
จริงด้วยไม่รู้ ใช่เลย หนักตอนนี้คุณหนักสุดแบบสุดจะ
เย้
วุ่นวายมากเลยนะ อุ้ยหมา ตกใจ ไม่กล้าปั่นเลย เย็นเราจะไม่ตกใช่ไหมอ่ะไป ลองดู ไปกลับบ้านพอหนัก หนักไม่ไหว พอ
เจ้เหรอเจ้อะไร
เจ๊ให้เจ๊อ่ะ
ขี้แตกอีกแล้วอาบน้ำเลย
นี่กินโยเกิร์ตคนเดียวหมดถ้วยเลยขี้เก่ง
ฮะกินโยเกิร์ตไปเยอะเหรอ มาไปอาบน้ำพี่เกณฑ์อาบน้ำเจเจอาบให
พุงให้ญ่มากเลย
ไอ้พูด ถูสบู่ถูสบู่
ถูชาบูเอาไปสองมือเลย
10 10
Ten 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 มือนี้ด้วย ten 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 ten
พุงใหญ่จริงๆนะพุงใหญ่จริงๆ
mini heart mini heart
แต่งตัวค่ะอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแต่งตัว
โอ้ วุ่นวายนะ ติดกระดุมอ่ะเม็ดสุดท้ายแล้วลอยไปเลย
ใช่ไหม
<laughs> มาส่งมอบคืนมาม่าเราอ่ะหรือจะเอาเข้านอนด้วย
ไม่
อ่ะมาจูงมือน้องมา
ไม่ อ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จอ่ะ
ยังไม่เสร็จหันหลัง
แต่นี่แหละใส่อย่างนี้แหละ เก่งนะเนี่ย
<laughs>
ยังไม่พบมีการทวงด้วย
ไอ้ทวงด้วยว่ายังไม่เสร็จอ่ะมารับมอบไปมาม่า อ่ะ รับมอบ
เอามามามาเออ
No more one day with baby Gen ค่ะ
เออ <laughs> วันนี้ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
จุ๊บ
จุ๊บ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 